ไก่มันมาขี้บนโต๊ะนะท่านผู้ชม กราบสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะ นะ มาพบมาเจอช่องนัยโพธิ ชาแนลนะท่านผู้ชม ก็มีของที่จะแกะนะฮะ ของมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ เรายังไม่ได้ทำคลิปแกะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเบื้องต้นมันคืออะไรนะครับ มันคือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้นะครับ และที่สำคัญนะครับ มาจากโรบินสันเลยเหรอนะ ของชิ้นนี้มาจากโรบินสัน มีจดหมายน้อยเขียนมาด้วยนะ ชื่อนามสกุลลูกค้า คนบ้าเห็ด สุขสันต์วันเกิด โอ้ คนบ้าเห็ดนะฮะทุกท่าน นี่เป็นบิลของนะฮะ โอ้ อันนี้คือน่าจะเป็นบิลหรือว่าใบรับประกันอะไรต่างๆนะมั้งนะฮะ แล้วก็มีบิลตัวนี้ด้วย แปะหน้ากล่อง เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้นะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคนะ ใบอันนี้ มา เดี๋ยวเราก็มาแกะกันตรงนี้นะท่านผู้ชม เป็นกล่องใหม่ๆอยู่เลย เดี๋ยวแกะสติกเกอร์มันออกก่อน มันมีสติกเกอร์ซีลไว้อยู่ แต่ว่ากล่องมันเราต้องเก็บไว้ก่อน เผื่อมันมีปัญหาอะไร มันจะได้เคลมได้นะฮะ นะ ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่เมตตานะครับ มอบสิ่งนี้ให้คนบ้าเห็ดนะฮะ ไม่รู้อะ ของใครไม่รู้เนี่ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตานะคะ
เดี๋ยวเราแกะดูกัน
ของเราเหรอ
นี่ มันคืออะไรนี่ท่านผู้ชม มันคือสิ่งนี้ท่านผู้ชม โอ้ มีกล่องตรงนี้อีก
อ้าว ตา ถ้ารื้อแล้วต้องไอ้นี่หรือเปล่า
นี่ท่านผู้ชม ยกกล่องออกสิ เออ หลายคนคงจะยังงง มอก. บริษัทโตชิบ้าไทยแลนด์จำกัดนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูตรงนี้กัน มันคืออะไรนะฮะ แกะยังไงเอ่ย
มาแกะรอนะ ต้องขอบคุณมาเรียกเราด้วยนะ เราทำกับข้าวอยู่
คนมาเห็ดก็กำลังทำกับข้าวอยู่ โอ้ มันคืออะไรนี่ โอ้ มันคือสิ่งนี้ โอ้ ซีลมาอย่างดี มันหน้าตามันเหมือนเครื่องทำน้ำอุ่นนะ มันคือเครื่องทำน้ำอุ่นท่านผู้ชม โอ้ มันคือเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ โอ้ สรุปคือเครื่องทำน้ำอุ่นนะท่านผู้ชม นะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ มันคือเครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยวเรามาแกะดูตรงนี้อีก นี่มันคือกล่องอะไร โอ้ มันมีเซ็ตมาเลย นี่ท่านผู้ชม มันคือสายนะฮะ แล้วก็ฝักบัว แล้วก็ที่ก๊อกปิดเปิด แล้วก็ที่วางตัวหนีบคล้ายๆตัวเสียบก๊อก สามารถปรับได้ด้วย ปรับองศาได้ด้วย โอ้ นี่ สามารถปรับองศาหมุนได้แก๊ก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 เหมือนขากล้องเลย โอ้ ดีมากเลยท่านผู้ชม เราอยากได้องศาไหนคือปรับได้หมดเลย ปกติถ้าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะ มันจะมีล็อกให้เนาะ ล็อกของใครของมัน ล็อกองศาเอง มันจะมีแก๊กแก๊กนะ อันนี้มันหมุนได้ทุกองศาเลยที่เราต้องการ แล้วก็มีชุดน็อตแถมมาให้ นี่หมดแล้วนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นเซ็ตต่อเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ โอ้ อันนี้ก็เป็นฝักบัวอย่างดีเลย มี มก. นี่สังเกตดูว่าของมาตรฐานเลย ของโตชิบ้าเนาะ มาตรฐานเลย โอ้ อันนี้ก็ปรับได้ ปรับระดับได้ ปรับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปรับได้สี่อย่าง อันที่หนึ่งก็คือรูตรงนี้ แบบรูวงกลมใหญ่ อันที่สองก็คือรูเล็กตรงนี้ จุดๆ อันที่สามก็คือตรงนี้ อันที่สี่ก็คือวงเล็กๆตรงกลางนะฮะ โอ้ นะ แล้วก็มีสายแถมมาให้นะ สายต่อนะฮะท่านผู้ชม พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ นะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผม จะนำไปประกอบเองเนาะนะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งเองนะ ลองดูนะท่านผู้ชม ก็ยังไม่เคยติดตั้งหรอกนะฮะ แต่ก็ลองดู ว่าจะติดตั้งได้หรือเปล่า นะคาดว่าน่าจะไม่ยากเกินไปนะฮะ แต่ที่สำคัญก็คือ ต้องอย่าลืมสายดินเท่านั้นเองนะฮะ หรือว่าสายกราวเนาะ ที่บ้านของผมเนี่ยมันสายไฟเนี่ยมันมีสายกราวอยู่แล้วนะท่านผู้ชมก็ต่อเข้าสายกราวเลย นะฮะ เราก็แค่วัดดูว่า ขั้วบวกขั้วลบ หรือว่า L อันไหนมีตั้น เหมือนที่เคยทำกับพี่บ่าวแหละ น่าจะไม่ยากเกินความสามารถในการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ นะครับ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ทางผู้ใหญ่ใจดีนะฮะส่งมาให้ ติดตั้งห้องของน้องเอิร์ธนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญ นะในวันเกิดของคนบ้าเห็ดด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเนาะ นะครับ ขอขอบพระคุณนะฮะทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เมตตา นะครับ มอบเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ มีแล้วก็ขอให้มีอีกนะครับ คิดสิ่งหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะขอให้คุ้มครองนะท่านและก็ครอบครัวของท่านนะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับ ผมสาธุครับผม
ขอบคุณค่ะตาของขวัญวันเกิดเหรอ
ใช่ ท่านส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิด
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราก็หาเวลาว่างๆเดี๋ยวมาติดตั้งนะฮะท่านผู้ชม ช่วงนี้ยังเป็นร้อนอยู่เนาะยังอากาศยังร้อนอยู่เลย นะครับ เดี๋ยว วันไหนเราหยุด วันที่ทีมงานหยุดพักผ่อนเดี๋ยวผมจะติดตั้งนะฮะช่วงนี้เราไปลุยกันทั้งวันเลย นะว่าจะติดตั้งชุดกุญแจรถก็ยังไม่ได้ทำเลย นะมืดค่ำซะก่อนนะท่านผู้ชม นะกลับมาถึงบ้านก็เพลียเลยนะฮะ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่นะทางผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้แล้ว ผมยังไม่ได้ติดตั้งนะฮะ เพราะว่าอาจจะยังเรื่องของเวลาเนาะเราต้องหาเวลาว่างๆก่อน มันจะมีเวลาว่างอยู่ เห็นทีมงานเกริ่นๆมาอยู่ว่าเดี๋ยววันนั้นวันนี้เดี๋ยวขอหยุดไปทำธุระ อย่างนี้เดี๋ยวก็ถือโอกาสนั้นนะฮะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านนะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีสวัสดีครับ